กูเลิกทำ น้ำตาคลอ เสีย สามสิบห้า ล้าน
ประเทศไทยของกูโอ้ โหวันนี้ขอมาพูดหน่อยนะแม่มันปวดใจ อ่า ผู้ว่าเชียงรายถูกย้ายเรื่องอะไรผมไม่รู้การเมืองการเมืองบ้าบอคอแตกหรืออะไรผมก็ไม่รู้ งานศิลปะของโลกที่มาแสดงที่เชียงรายเนี่ยจะได้เงินทองเข้ามาจังหวัดเชียงรายเยอะผมจะร่วมกับผู้ว่าลุยกันมาตั้งแต่ท่านเป็นรองผู้ว่าแล้ว พอได้เป็นผู้ว่าผมดีใจมาเป็นผู้ว่าเชียงรายโชคดีของคนเชียงรายแล้วโชคดีของ ของ ของการแสดงงานเชียงรายบินนาเล่โชคดีเพราะคนคนนี้รู้จักงานศิลปะดีผู้ว่าเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยโอ้โห ผู้ว่าย้ายอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วผู้ว่าอีกคนนี้มาผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะเท่ากันไหมโอ้พอมาเปลี่ยนผู้ว่านี่จบเกมเลยนะ งบประมาณอะไรถูกตัดไม่ว่าตัดนู่นตัดนี่อะไรเหลือนิดเดียวโอ้ งานเชียงรายเป็นเรื่อยๆทำให้ผมปวดหัวมากนะทุกอย่างจะมารอเอาอาจารย์เฉลิมชัยช่วยอย่างเดียวหาเงินอาจารย์เฉลิมชัยหาเงินแม่งไอ้หากูก็น่าตายหาอยู่แล้วสร้างหอศิลป์รองรับนี่สามสิบห้าล้านกูออกคนเดียวหาเงินเองสร้างเองแล้วมึงจะต้องให้กูหาเงินอีกเหรอ รัฐบาลก็ต้องส่งเงินมาตัดนู่นตัดนี่จน แม่งแทบไม่เหลือเหี้ยอะไรทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้บ้านเมืองกู นะ เงินก็ไม่มา ช้าอึดอัดโอ้โหตัดนู่นตัดนี่นะ กระบี่โคราชเขาจัดงานเขายังได้เงินมากกว่าเชียงรายเชียงรายเราพร้อมกว่าตั้งเยอะแยะตัดนู่นตัดนี่โอ้แทบไม่เหลือหาอะไรผมเลิก อยากตอนนี้ผมยากแล้วผมถอด ใจแล้วนะฮะ บอกก่อนนะไม่เอาแล้ว อย่าคาดหวังกับผมแล้วนะเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว แล้วก็ผมก็คิดว่าวางมือแน่เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ทุกข์ใจเปล่าๆนะฮะ ทุกข์ใจเปล่าๆไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พอ เบื่อใช่ไหม เบื่อโคตรๆเลย สิ้นหวังพี่น้องอย่ามาคาดหวังกับผมนะเชียงรายบินนาเล่ล้มเหลว ไม่เกี่ยวกับผมนะ
อาจารย์เฉลิมชัยเดือด รัฐบาลตัดงบจัดเบียนาเล่ ควักสร้างหอศิลป์ สามสิบห้า ล้าน งานล้นผมไม่เกี่ยว อาจารย์เฉลิมชัยน้ำตาคลอเบ้า คำสั่งย้ายผู้ว่ากระทบงานศิลปะเบียนาเล่เชียงราย ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เห็นชอบแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงและโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทย รวม สามสิบเจ็ด ตำแหน่ง แบ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบหก จังหวัด ผู้ตรวจการราชการ สิบเอ็ด ตำแหน่ง โดยหนึ่งในนั้นมีรายชื่อของนายภาสกรบุญยรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ และให้นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนชาวเชียงรายว่ารู้สึกตกใจต่อคำสั่งเป็นอย่างมาก เนื่องจากนายภาสกรเพิ่งย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ไม่นาน และเป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานมีการวางแผนงานที่จะดำเนินงานในช่วงฤดูการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้ รวมทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควัน และการจัดงานศิลปะโลก ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ ผู้ก่อตั้งวัดร่องขุ่น อัดคลิปวิดีโอความยาวประมาณ สามนาทีครึ่ง ระบายความรู้สึกต่อคำสั่งโยกย้ายดังกล่าวโดยมีการแชร์ผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อ นรินทร์ธามาศ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดอาจารย์เฉลิมชัย พร้อมระบุแคปชั่นคลิปว่า ปวดใจกับงานศิลปะโลก ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม หนีไปขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า โดยเริ่มต้นคลิป อาจารย์เฉลิมชัยใช้มือกุมหน้าอย่างทรมาน พร้อมระบุข้อความว่า โอ๊ย ประเทศไทยของกูก่อนจะเปิดหน้าด้วยสีหน้าเศร้าปานจะร้องไห้ มีน้ำตาคลออยู่ในดวงตา อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวว่าวันนี้ขอมาพูดหน่อย แม้จะปวดใจ ผู้ว่าราชการเชียงรายถูกย้าย จะเรื่องอะไรผมไม่รู้เรื่อง การเมืองบ้าบอคอแตกอะไรผมไม่รู้เรื่อง แต่ว่าผู้ว่าคนนี้เรื่องงานศิลปะนั้นสุดยอด ผมมีความคาดหวังว่าเบียนนาเล่เชียงรายจะต้องยิ่งใหญ่ งานศิลปะของโลกที่มาแสดงที่เชียงราย จะได้เงินทองเข้าจังหวัดเชียงรายเยอะ ผมร่วมกันลุยตั้งแต่ท่านเป็นรองผู้ว่าแล้ว พอได้เป็นผู้ว่าและมาเป็นผู้ว่าเชียงราย ผมดีใจและโชคดีของคนเชียงรายแล้ว โชคดีของการแสดงงานเบียนนาเล่เชียงราย เพราะคนคนนี้รู้จักงานศิลปะดี ผมคาดหวังมากสร้างหอศิลป์ด้วยเงินของตัวเอง สามสิบห้า ล้านเพื่อรองรับตรงนี้ และร่วมกันกับผู้ว่ากับรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งรัฐมนตรีก็เต็มที่ ปลัดก็เต็มที่ แต่พอผู้ว่าเปลี่ยน โอ้โห ผู้ว่าย้าย โอ้ ผู้ว่าที่ย้ายมา ผมไม่ทราบว่าจะมีความรู้ ความสามารถในผลงานศิลปะเท่ากันไหม อาจจะยาก เพราะคนคนนี้คือความหวังของผม และเข้าขาการทำงานกันเต็มที่พอมาเปลี่ยนผู้ว่าจบเกมเลย งบประมาณอะไรถูกตัดไม่ว่า ตัดนู่นตัดนี่เหลือนิดเดียว งานเบียนนาเล่เชียงรายทำให้ผมปวดหัวมาก ทุกอย่างจะรออาจารย์เฉลิมชัยช่วยอย่างเดียว หาเงินอาจารย์เฉลิมชัยหาเงิน แหม กูจะตาย สร้างหอศิลป์รองรับ สามสิบห้า ล้านนี่ออกคนเดียว หาเงินเอง สร้างเอง แล้วยังจะให้กูหาเงินอีกหรอ รัฐบาลก็ต้องส่งเงินมา ตัดนู่นตัดนี่แทบไม่เหลืออะไร ทำอะไรไม่ได้แล้ว อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวอีกว่าเงินก็ไม่มีมา ช้า อืดอาด กระบี่ โคราช เขาจัดงานยังได้มากกว่าเชียงราย เชียงรายพร้อมกว่าตั้งเยอะแยะ ตัดนู่นตัดนี่แทบไม่เหลือ ผมเลิกบอกได้เลย วันนี้ที่มาประกาศ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คาดหวังว่าเบียนนาเล่เชียงรายจะยิ่งใหญ่ ต่างประเทศด้วย คาดหวังว่าผมเป็นคนจัดต้องยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้ผู้ว่าที่เข้าขากันด้วย กระทรวงวัฒนธรรมก็เต็มที่ อัดเต็มที่ หนุนเต็มที่ แต่ว่าตอนนี้ยาก ผมถอดใจแล้วนะ บอกก่อนนะว่าไม่เอาแล้ว อย่าคาดหวังกับผมเลย เป็นเรื่องของรัฐบาล ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว ผมคิดว่าวางมือแน่ เพราะไม่ไหวแล้ว ทุกข์ใจเปล่าๆ ไม่เอาละ พอ เบื่อโคตรๆเลย สิ้นหวัง พี่น้องอย่ามาคาดหวังกับผมนะ เบียนนาเล่เชียงรายล้มเหลว ไม่เกี่ยวกับผมนะ สวัสดี ผมไม่เกี่ยว อาจารย์เฉลิมชัยกล่าว